ครับผมต้องขอสวัสดีเพื่อนๆและพี่น้องๆที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในกระดานนี้ AI นั่งขาวครับผู้เล่น POK นั้นนั่งแดง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเริ่มรับชมรูปแบบการถอดหมากของ AI ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ AI ครับเลือกเปิดกระดานด้วยเบี้ย หน้าขุนครับ ผู้เล่นเคเลือกเดินโคน ตามมาด้วยโคนครับสำหรับ AI ดูว่าจะใช้ทรงไหนสู้กันในกระดานนี้ครับ จังหวะนี้ขึ้นโคนมาเลยครับสำหรับ AI ตามมาด้วยเม็ด ชัดเจนครับสำหรับผู้เล่น POK เป็นม้าเทียม จังหวะนี้ครับโอ้โห AI เดินเรือกดครับ แม่มาแปลกครับในกระดานนี้ดูว่าจะ ถอดหมากยังไงให้เราดูกันครับในกระดานนี้ครับ AI เดินเรือกดเลยครับ จังหวะนี้ครับดูสิครับเดินม้ามาตำแหน่งนี้ครับ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นครับสำหรับ การเดินหมากของ AI ครับ จังหวะนี้ AI กินตัด โอ้โห AI ครับเล็ง เบี้ยตัวนี้ครับ การถอดหมาก ดูครับเนี่ยคือโดนถอดตั้งแต่ต้นกระดานเลยครับสำหรับผู้เล่น POK ครับเนี่ย จังหวะนี้โยนโคนมาเลยครับ ยังไงครับปิดทางหนีเลยครับ โอ้โห หมากรุกในกระดานนี้นี่ต้องบอกว่า สู้กันตั้งแต่ต้นกระดานกันเลยครับเนี่ย จังหวะนี้ใช่ม้ากิน ขออภัยครับ แก้ไขโดยด่วนเลยครับสำหรับผู้เล่น POK ครับแม่ เรือตัวนี้ของ AI นี่ต้องจ่ายหลาย ตัวทีเดียวครับสำหรับตัวหมากของผู้เล่น POK อย่างนี้ต้อง เป็นกรณีที่น่าศึกษามากครับสำหรับ แต้มนี้ของ AI นะครับเดินเรือมา ไม่ให้ คู่ต่อสู้นั้นได้ตั้งหลักเลยครับ AI ดูการแก้ไขของผู้เล่น POK ครับ ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่ได้ดีมากครับสำหรับ แต้มนี้ของ AI นะครับ เดี๋ยวมาดูการขยายหมากของผู้เล่น POK กัน เกมการแก้ไขจะทำยังไงครับสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้โดนทิ่ม ดูทางเม็ดโดนล็อกหมดเลยครับ จับกินอีกครับเนี่ย โอ้โหตำแหน่งม้านี่ถือว่า ร้ายแรงจริงๆครับจังหวะนี้ ขอต่อเลยครับ ไม่ไหวครับสำหรับช็อตนี้ การถอดหมาก AI นี่ ถือว่าเป็นกรณีที่น่าศึกษาจริงๆครับเนี่ยต้องใช้ขุนมาผูกครับ ตีหน้าขุนเลยครับผมสำหรับ AI สวนกลับด้วยเบี้ยสูงสำหรับเพื่อน POK โอ้โหจังหวะนี้ครับ AI โดดม้ามาจับเบี้ยเลยครับโอ้โห สดจริงๆครับม้า AI เนี่ยในกระดานนี้ แม่ซ่าจริงๆต้อง ชักม้ากลับมาผูก ตัวเดียวมันไม่ถึงใจครับเสริมมาอีกตัวหนึ่งครับ ต้องรีบปรับกลยุทธ์ใหม่ครับสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้ครับ โดดม้ามาตีลุกอีก จุกๆกันไปครับสำหรับช็อตนี้ แม่โอ้โห ดูครับเนี่ยแต้ม AI ยังไม่เอาผมโอ้โหเดินเรือกดโคนเลยตำแหน่งนี้ ใจคอครับ ผู้เล่นเคเห็นครับผม จังหวะนี้ก็ยังมีแต้มอีก AI โอ้โหดอกนี้เข้าไป ถ้าเป็นผู้เล่นเคนี่พวกเราจะทำยังไงครับเนี่ย เอาใจเชียร์กันครับ จบเลยครับผมก็จบที่จุดนี้ครับผมผู้เล่น POK นั้นก็ขอยอมแพ้ครับ แม่ในกระดานนี้นั้นเห็นแต้มเจ๋งๆของ AI หลายแต้มเลยทีเดียวนะผมเปิดมา ก็เจอแต้มเรือ AI เลยนะครับผมโอ้โหเป็นกรณีที่น่าศึกษากันมากเลยครับเนี่ยนะก็เก็บไว้เพื่อรับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยนะครับเพื่อนๆแล้วก็รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับผม ครับผมต้องขอบคุณผู้เล่น POK ทุกท่านนะครับผมและต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับผมที่เล่นหมากรุกในกระดานนี้แล้วกันแล้วก็สร้างสรรค์องค์ความรู้ในด้านหมากรุกไทยเอาไว้ให้กับผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการ สนใจในการเล่นหมากรุกไทยไว้เป็นกรณีดูเพื่อเป็นตัวอย่างกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับผู้ที่น่าต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ